อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับช่วงนี้นี่กระแสตกหมึกนี่มาแรงมากนะครับแต่ว่ามันติดปัญหาอย่างเดียวนะครับมันไม่มีของครับ วันนี้นะครับผมได้จัดคันนะครับจากค่ายโอคุม่านะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเจ้า Egi King นะครับ Egi King แปดฟุตหกนะครับได้เข้ามาแค่ยี่สิบคันเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะคือ อ่าตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนามาจากคัน Egi Pro เค วัน นะครับก็ใครที่เคยใช้ตัว Pro เค วัน นะครับก็ลองใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น blank ตัวใหม่นะครับ อ่าเป็น blank กราไฟท์โทเลสามสิบตันตัวใหม่จากค่ายโอคุม่านะครับ blank ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสวยมาก นะครับไกด์เป็นทรงใบมะขามนะครับสำหรับ ตีเหยื่อได้แม่นยำขึ้นนะครับแล้วก็ตีไกลนะตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับสวยมาก นี่ Egi King นะครับความยาวแปดฟุตหกนะครับนะ ตัวนี้ก็จะใช้ด้ายสีฟ้านะครับผมก็เลยนำมาจับคู่กับรอกโอคุม่านะครับ Inspira นะครับ สามสิบ บี นะครับก็คือ สามสิบ บูนะครับจะเป็นขอบสีฟ้านะครับ ก็คู่กันเลยครับสวยมากนะครับใครที่มองหาชุดตกหมึกเทพๆนะครับราคาไม่แรงนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ นะผมไล่ให้ดูไล่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวใครซื้อแต่คันนะครับใครจะเอาแต่คันนะครับเดี๋ยวผมจัด อี พี คันอย่างเดียวให้นะครับนะอ่า อี พี นี้จะเป็นชุดก่อนนะครับเพราะว่าคนถามมาแยะมากอยากได้ชุดตกหมึกนะครับราคาไม่เกิน สี่พัน บาท นี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับรับรองความหล่อ อ่ะมางั้นเรามาเริ่มกันที่คันเบ็ดก่อนนะครับจาก กับเจ้าโอคุม่านะครับ Egi King นะครับความยาวแปดฟุตหกนะครับนะ สาย พี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับตีเหยื่อเริ่มต้นเบอร์สองถึง สามจุดห้า นะครับ แต่จากการที่ผมได้สะบัดดูนะครับผมว่าสามารถตีเหยื่อได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เลยนะครับแล้วก็ใส่สายสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด เนี่ยตีมันๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูด้ามนี่ครับ Inshore Fishing นะครับก็คือทางเมืองนอกเนี่ยมันเป็นคันตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับแล้วก็ตกปลาหมึกได้นะครับก็ใครที่มองหาชุดแบบตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับ ตกพวกไอ้สากพวกสละนะครับอ่าอินทรงอินทรีปะกงปะเก๋านะครับใช้เหยื่อไม่ใหญ่ก็ตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับหรือใครที่เอาไปตกพวกปลากระพงวัง นะครับก็เน้นหวดทำระยะตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ทำไมต้องจับคู่กับเจ้า Inspira สามสิบ นะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเขาเบามากครับแล้วก็เป็นรอกที่ทะเลโดยตรงอ่าเมืองนอกคือรอก inshore เลยนะครับเป็นรอกแบบตกปลาหมึกโดยตรงนะครับของทางโอคุม่านะครับน้ำหนักเบา นะครับเดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับเก้าลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ gear ratio อยู่ที่ห้าต่อหนึ่งนะครับ นะ ก็คุ้มๆครับแขนเป็นสไตล์ robot นะครับ body เป็นกราไฟท์นะครับน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีซีลกันน้ำเค็มทุกจุดนะครับเพราะว่าเป็นรอกทะเลนะครับก็ซื้อแต่รอกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองคิดก่อน ไหน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บวกคันอย่างเดียว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ บวกค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอางี้ทั้งหมดมันอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบ บาท เอางี้แล้วกันนะครับ ผมอยากให้เอาไปแล้วก็ครบชุดใช้ได้เลย เดี๋ยวผมแถมสาย พี อี นี่สาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ให้หนึ่งม้วนนะครับ ไปถึงจะได้พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ ซื้อแค่โยเพิ่ม นะ ลูกค้าก็สามารถตกหมึกได้ทันทีเลยนะครับ ผมคิดไปเนี่ยครับ ชุดนี้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับรองคุ้มๆครับ สวยมากตัวนี้นะครับ เนี่ย ไกด์ใบมะขามนะครับ ทางเมืองนอกเขา confirm ว่าตีได้แม่นยำมากนะครับ เด็ดจริงๆ แล้วก็ใส่ top อย่างดีมาให้แล้วนะครับอ่า สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งถึงหน้าบ้าน นะครับ มีแค่สิบชุดนะครับ อ่าอย่าช้านะ โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ นะแล้วก็พิมพ์มาเลยผมเอาชุดโอคุม่าครับ Egi King นะช้าหมดนะครับ มันมีแค่สิบชุดเท่านั้นนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลย สวยจริงๆตัวนี้ นะครับ โอเค งั้นเราลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ